เริ่มมาทำสวนปาล์มต่อรับต่อมาจากพ่อนะครับพ่อเสีย ตอนแรกนี้ก็ยังทำอะไรไม่ค่อยถูกนะเพราะว่าไม่เคยทำ เราได้เริ่มทำช่วงปีแรกอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่ามันขาดทุนเยอะชัดๆเลยอย่างแรกเลยคือผลผลิตน้อยเลยได้แค่ประมาณ1ตันกว่าต่อไร่ต่อปี พอเราได้ผลผลิตน้อยเนี่ยเงินทุนเราก็น้อยด้วยต้องกู้มาด้วยก็กู้มาเรื่อยก็ติดลบมาเรื่อยๆยอดประมาณก็3ล้านกว่าได้ มันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วก็เลยเริ่มหาข้อมูลตั้งแต่ตอนนั้นก็ได้ไปเจอ ซีพีไอ ครับก็ได้ไปเข้าการอบรม เริ่มจากจัดกองทางก่อนใส่ปุ๋ยเคมีทั้งชีวภาพอะไรเนี่ยทั้งโดโลไมต์อะไรใส่บนกองทางหมดเลยแล้วก็สูตรปุ๋ยก็ใส่ตามสูตรของ ซีพีไอ เลย ใน2ปีเนี่ยผลผลิตเพิ่มเยอะเลยกระโดดมาเลยจาก3ตันมาเป็น5ตัน6ตันเลยถึงเดือน11นี้ก็6ตันแล้ว6ตันต่อไร่ต่อปี จากเมื่อก่อนนี้ที่เป็นหนี้ธกส.อยู่ก็เกือบ4ล้านนะ3ล้านกว่าก็มาตอนนี้ก็คือเกือบหมดเลยแทบจะหมดเลย ชื่อสันนะครับสันเพชรรัตน์ที่อยู่ก็อยู่อำเภอคลองท่อมครับจังหวัดกระบี่ จากที่เราได้เริ่มทำช่วงสักปีแรกอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่ามันขาดทุนเยอะ ขาดทุนเยอะมากเลยชัดๆเลยอย่างแรกเลยคือผลผลิตน้อยเลยได้แค่ ประมาณ1ตันกว่าต่อไร่ต่อปีพื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ100กว่าไร่100กว่าไร่นี่คือได้1ตันหมดเลยพอเราได้ผลผลิตน้อยเนี่ยเงินทุนเราก็น้อยด้วยมันก็เลยจะลำบากพอเราจะใส่ปุ๋ยทีนี่มันก็ไม่มีงบประมาณในการใส่นะแล้วก็จะจ้างตัดหญ้าอะไรเงี้ยเคียวทางอะไรเงี้ยมันลำบากไปหมดเลยอะแต่ก็พยายามทำไปเรื่อยทำตามงบที่มีทำไปเรื่อยทีนิดทีนิด มีหลายรุ่นเลยครับมีตั้งแต่เพิ่งปลูก20ปีแล้วก็ทุก10กว่าปีก็เอาเงินจากการขายปาล์มไม่พอด้วยต้องกู้ธกส.ด้วยครับต้องกู้มาด้วยก็กู้มาเรื่อยก็ติดลบมาเรื่อยๆตั้งแต่แรกเลย ยอดประมาณก็3ล้านกว่าได้รวมทั้งซื้อเครื่องจักรอะไรพวกนี้ด้วยอย่างอื่นมันสะสมมานานนะ หลังจากอบรมเลยนะก็มาถึงก็เริ่มทำกองทางก่อนเริ่มวางกองทาง แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ทุกอย่าง ทั้งเคมีทั้งชีวภาพอะไรเนี่ยก็คือทั้งโดโลไมต์อะไรใส่บนกองทางหมดเลย ครับแล้วก็สูตรปุ๋ยก็ใส่ตามสูตรของ ซีพีไอ เลยครับแรกๆก็เริ่มใช้ปุ๋ย ซีพีไอ พัดมาตั้งแต่แรกเลยแต่ว่าก็อาจจะใช้ไม่เยอะเพราะว่างบเรามันยังน้อยตอนแรกมันเป็นความรู้ใหม่ที่อย่างใส่ปุ๋ยใส่ของทุกอย่างบนกองทางเนี่ยคือมันไม่มีที่ไหนไง ใช่แล้วก็ทีนี้เราก็ยังไม่ค่อยมั่นใจแต่ก็ทำนะทำอย่างเคร่งครัดเลยนะเพราะว่าเราเชื่อมั่นไงว่าคือ ซีพีไอ เขาคือพื้นที่เขาเยอะเนี่ยเขายังทำได้เลยเขายังกล้าทำแบบนั้นอะ เราก็เลยกล้าที่จะทำตามด้วยก็ทำไปทั้งที่มันฝืนกับความรู้สึกนี่แหละ <laughs> ใส่ทุกอย่างบนกองทางเลย ไม่ได้เห็นชัดเลยครับก็เพิ่งมาเห็นชัดตอนช่วง2ปีหลังนี่แหละประมาณกลางๆปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ทั้งปี แล้วก็เห็นชัดเลย คือปกติเนี่ยที่เคยทำมาเนี่ย ปาล์มเนี่ยมันจะ พอเวลามันออก ช่วงพีคมันเนี่ยพอเวลามันออกก็อีกสักเดือน2เดือนมันก็จะต้องลดลงที่เคยเห็นก็จะเป็นแบบนั้นที่ผ่านมานะเป็นแบบนั้นนะแล้วก็ส่วนอื่นก็ที่ถามมามันก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าของที่นี่เนี่ยมันจะเยอะอย่างนั้นอยู่ตลอดเลยตอนแรกก็สงสัยว่ามันเดี๋ยวมันคงจะลดลงอีก 2-3 เดือนเนี่ยมันคงจะลดแล้วแหละมันคงจะหมดช่วงพีคแต่ก็สรุปมันก็ไม่หมดมันก็ยังเยอะอยู่อย่างนั้นอะตลอดต่อเนื่องมาเลยใช่แต่ว่ามันก็มาลดช่วงปลายปีเนี่ยลดลงแต่ก็ลดไม่เยอะ ลดลงนิดเดียว อย่างเมื่อก่อนเนี่ยก็ทุกสัก วันละเที่ยว2เที่ยว ก็ใช้เวลาประมาณสักวัน2วันก็เสร็จครับแต่มาตอนนี้ก็วันหนึ่งก็ 4-5 เที่ยวเกือบ10 วัน ครับกว่าจะเสร็จ ปีนี้มันยังไม่สิ้นปีแต่ว่าเท่าที่บันทึกมาถึงเดือน11นี้ก็6ตันแล้ว6ตันต่อไร่ต่อปี กระโดดมาเลยจาก1ตัน <laughs> ตันกว่าเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วแต่มันก็ค่อยๆเพิ่มนะระหว่างทางเนี่ยมันก็ค่อยๆเพิ่มแต่ว่ามันก็เพิ่ม ขึ้นมาทีละไม่เยอะทีละน้อยแต่ใน2ปีเนี่ย มันเพิ่มเยอะเลย กระโดดมาเลยจาก3ตันมาเป็น5ตัน6ตันเลย พลิกชีวิตเลยจากเมื่อก่อนนี้ที่เป็นหนี้ธกส.อยู่เกือบ4ล้านนะ3ล้านกว่าครับแล้วก็มันก็มีหนี้ธนาคารอื่นอะไรด้วยนะก็มาตอนนี้ก็คือเกือบหมดเลยแทบจะหมดเลยใช่แล้วก็พวกผ่อนรถผ่อนอะไรเงี้ยฮะก็หมดเลยแล้วก็ได้ซื้อรถเพิ่มด้วยซื้อรถ6ล้อด้วย ปาล์มใหญ่ที่ให้ผลผลิตตอนนี้ใช้ปุ๋ย CPI พัทสูตร 15 5 25 บวกจุลธาตุครับ มันดีตรงที่ว่ามันมีธาตุอาหารครบเลยมันก็มีทั้งธาตุหลักนะ NPK แล้วก็มีธาตุรองแล้วก็มีจุลธาตุมีทองแดงมีสังกะสีแมกนีเซียมโบรอนเพราะว่าถ้าเกิดไอตัวจุลธาตุนี่ถ้าเกิดว่าไปซื้อแยกเนี่ยมันแพงแล้วก็ ไม่มีขายด้วยแล้วก็มันไม่ต้องแยกใส่คือแม่ปุ๋ย3ตัวเนี่ยมันก็ต้องแยกใส่3ครั้งแล้วก็ต้องแยกใส่จุลธาตุอีก แต่ถ้าเกิดว่าใส่ตัวนี้ก็คือใส่แค่โดโลไมต์กับไอตัว CPI พัทแค่นั้น ก็จบเลยก็ประหยัดค่าใส่ปุ๋ยไปได้ครับแล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดค่าแรงในการใส่เพราะว่ามันใส่ทีเดียวเลย พื้นที่ทั้งหมดก็ 1,200 ต้นครับก็เป็นพันธุ์ CPI Hybrid Gold ครับทั้งหมดเลย คือที่เลือกพันธุ์นี้เนี่ยเพราะว่ามันเหมาะกับ สภาพพื้นที่ที่ว่ามีฝนเยอะครับเพราะว่ากระบี่นี้ฝนเยอะครับแล้วก็มีทลายที่ใหญ่ด้วย คือจากที่ว่าไปอบรมของ CPI มาเนี่ยแล้วก็ข้อมูล ความรู้ของการจัดการเนี่ยเขามีนักวิจัยที่ไปวิจัยมาแล้วก็ได้เป็นข้อมูลที่ว่าเอามาถ่ายทอดในเรื่องการจัดการนะครับคือเราพิสูจน์แล้วว่ามันทำได้จริงแล้วเราก็เชื่อมั่นแล้วก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่านักวิจัยเขาวิจัยปุ๋ยการจัดการอะไรมาดีเนี่ยก็คือน่าจะวิจัยพันธุ์เขาก็น่าจะเก่งด้วยก็เลยเลือกพันธุ์นี้